สวัสดีครับ ShowoffDuelist ครับ วันนี้จะมารีวิว Spiderman นะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าตอนที่แล้วบอกไว้ว่าจะรีวิว Quicksilver แต่ว่ามีคนขอ Spiderman มาก่อน ก็เลยจะทำ Spiderman ก่อน แล้วก็เห็นว่ามันดังกว่า ก็คงจะมีคนดูเยอะกว่านะ ประวัติตัวนี้ก็จริงๆก็คงจะรู้กันหมดแล้ว แต่ว่าจะบอกสั้นๆแบบเร็วๆเลย ที่จริงๆก็คือพีเตอร์พาร์เกอร์นะครับ เขาเป็นเด็กเนิร์ดที่โรงเรียนคือโดนแกล้งเป็นประจำ แล้วตอนหลังก็โดนแมงมุมกัมมันตภาพรังสีกัดลุงเบนตาย อำนาจที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง แล้วตอนหลังก็กลายมาเป็น Spiderman จบ ก็คงรู้กันหมดแล้วเพราะดูหนังมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว <laughs> ส่วนตัวผมชอบไอ้ Amazing Spider-Man มากที่สุดนะครับ ดู Spider-Man ของแซมเรมี่แล้วมันดูเหมือนดูหนังชีวิตอะ โอเคครับ มาที่ตัวฟิกเกอร์ ตัวนี้เป็น Spiderman จากลายหนัง The Amazing Spider-Man นะครับ ของอันใหม่เลย ตัวนี้มาพร้อมกับเอ่อ twenty point of articulation นะครับ คือขยับได้ ยี่สิบ จุด เป็น <laughs> เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก เดี๋ยวให้ดูกล่องนะฮะ อืม นี่ ซูมออก ดูใกล้ๆ จะพยายามขยับไปดูนี่นะครับ ดูข้างหลัง ก็ไม่มีอะไรเขามีผ้าเห็นว่าอันนี้เป็น Super Posable นะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆที่อยู่ในไลน์ Collect them all bitches นี่เป็นลิซ่าร์ดนะครับ มากับไอ้ปืนกระล็อกก๊อกแก๊กอีกแล้ว ทุกตัวมากับของเล่นปัญญาอ่อนหมดนะครับ Made in China นะครับ อะไรก็ Made in China หมด ไม่มีอะไรที่ Made ที่อื่นหรอก เนี่ย Amazing Spider-Man Movie Series นะครับ Over twenty point of articulation ultra-poseable Spider-Man ของ Hasbro นะครับ Hasbro ทำทุกอย่าง โอเค หาซื้อได้ครับไม่แพง ถ้าเกิด ถ้าเกิดต้องเลือกตัวอะไรจากลายหนัง คือเลือกตัวนี้ตัวเดียวนะครับ อย่า อย่าไปเลือกตัวอื่น นี่คือตัวที่ต้องการสำหรับนักสะสม ถ้าเป็นเด็กก็แล้วแต่นะครับ ผม แต่ตัวนี้เป็นตัวเดียว คือถ้าเกิดให้เลือกตัวอะไรก็ได้ทั้ง ทั้งลายหนัง Spiderman ทั้งหมดเลือกตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ของ Marvel Universe โอเค มาที่ Paint Job ก็มันก็ไม่มีอะไรอะครับ คือมันก็ไม่ได้เพ้นอะไรเท่าไหร่ ผมว่าคงจะเป็นตัวมาแดงๆ แล้วเอาสีน้ำเงินมาทาทั้งตัวเลยมั้งไม่แน่ใจ มันก็ไม่ได้ดูแปลกอะไร ก็เป็นมาจากเหมือนในหนัง Spiderman ภาคใหม่ครับ แต่ว่าผมสงสัยว่าทำไมตามันถึงไม่เป็นสีส้มเหมือนในหนัง ก็ไม่มีอะไรก็เป็นน้ำเงินเข้มๆทั้งหมด แล้วก็แดงก็ตัดตัดเฉดกันได้ปกติ แล้วก็มีตรงน้ำเงินตัดตรงนี้ แล้วก็เท้านี่มีสีเงิน ผมไม่แน่ใจว่าในหนังมันเป็นสีเงินเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน อยากรู้เหมือนกันว่ามันสร้างชุดได้ยังไงขนาดนี้เป็นแค่เด็กมัธยมเอง ข้างหลังก็เป็นแมงมุมสีแดงนะ ก็ไม่มีอะไรมากปกติเหมือน spider-man ทั่วไป มาที่ articulation อันนี้เป็นจุดสุดยอดมาก peak ครับ peak โอเค หัวหมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะครับ ขึ้น ดูขึ้นนะ ขึ้นได้อย่างกับไอรอนแมนเลย แล้วดูลง นี่ ลงได้ขนาดนี้ ขึ้นลงสุดยอดครับ ตัวช่วงบนหมุนได้ สามร้อยหกสิบ เข้า เข้าออกได้ไปซ้ายขวาได้ด้วยนะฮะ แล้วก็แขนหมุนได้ สามร้อยหกสิบ เข้าออกได้ อ่า ช่วง bicep หมุนได้ สามร้อยหกสิบ แล้วก็ double jointed อ่า double jointed อะไรว่า เป็น double jointed ศอกอะผมไม่รู้ ไม่แน่ใจว่า double joint แบบนึงนะ ได้ฮะ แล้วก็ตรงนี้ มือหมุนเข้าออกได้หมุนได้ สามร้อยหกสิบ ผมก็ไม่รู้ว่าจะให้มันเข้าออกทำไมนะ แต่ก็ได้เยอะก็ดีแล้ว แต่ว่ามือนี่ตอนแรกมันน่าจะทำแบบมือแบบอย่างนี้นะ แบบยิงใยอะแต่ว่า เนี่ยเพราะว่าในกล่องในดูในกล่องนะฮะ เห็นปะจริงๆมือข้างนี้มันต้องเป็นมือแบบกำหมัด เดี๋ยวให้ดู เนี่ยมือข้างนี้มันต้องยิงและอีกมือหนึ่งมันจะกำหมัด เขาไม่รู้ไม่รู้เขาเปลี่ยนนาทีสุดท้ายหรือยังไง แล้วจริงๆตามันก็ต้องเป็นสีส้มด้วยเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเปลี่ยนนะ เขาคงคิดว่าแฟนๆเบื่อแล้วเพราะทุกตัวออกมาเป็นมืออย่างนี้หมด แต่ว่ากับตัวตัวเนี้ยมันมันน่าจะออกมาเป็นอย่างนั้น แล้วจะให้มาเป็นมือเปิดจ้า ผมไม่รู้เป็นจุดหนึ่งที่ไม่ชอบนะฮะโอเคก็ช่วงล่างหมุนไม่ได้นะครับ แล้วก็ อันขานี่เป็นบอลจอยนะครับ คือกางเข้าออกได้กางได้สูงมากอย่างกับเต้นบัลเล่ <laughs> โอเค แล้วก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ ช่วงขาบนหมุนได้ สามร้อยหกสิบ double joint นี่ เท้านะครับดูนะครับ เท้า เอ๊ะเท้าขึ้นลงไม่ได้นะ เอ๊ะเดี๋ยว ขึ้นลงได้ครับ เท้าขึ้นลงได้ แล้วก็หมุนได้ไปข้างๆ ได้ดูได้ขนาดนี้เลยฮะเท้าสุดยอดมาก โหสุดๆ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็ดีกว่า Marvel Universe ตัวอื่นนะครับ อันเดี๋ยวจะให้ดู Spider-Man ของ Marvel Universe นี่นะฮะ Spiderman ของ Marvel Universe ตัวนี้มานานแล้วครับเป็น Single Card Spider-Man คือมาตัวเดียว ก็หัวหมุนได้สามร้อยหกสิบ แล้วก็แค่ one joint ตรงศอก มือหมุนไม่ได้เลย ตัวตัวช่วงบนหมุนได้สามร้อยหกสิบ ตัวช่วงล่างหมุนได้ จริงๆตัวนี้ช่วงล่างมันน่าจะหมุนได้นะ แต่ไม่รู้ทำไม Double joint knee นะครับ เท้าหมุนได้สามร้อยหกสิบ เข้าออก ก็ตัวนี้มากับ Sentry ก็มีนะครับ คือออกมาเยอะมาก spider-man ถ้าใครสะสมพวกอย่างเงี้ย spider-man เยอะมาก ยิ่งใครสะสม Minimate อะจะได้ spider-man เป็นร้อยตัวเลย ตัวนี้มามีกับ Sentry มีกับกัปตันบริเทียน มากับเอ่อไลโน่ มากับตัวปกติอันนี้ตัวปกติตัวปกติก็ออกมาเยอะแยะมากครับเป็นชุดตอน House of M ก็มี แล้วก็ตอนอันใหม่นี่จะออกมาเป็น Ultimate Spider-Man คือไอเด็กดำครับ Miles Morales อืมจะออกมาแล้วเราก็มี Variant เป็นตัวปกติแต่เป็นตัวของ Ultimate แต่วันนี้เราจะพูดถึงตัวนี้ ก็รู้สึกว่าจะรีวิวจบไปแล้วนะครับ ของตัวนี้ก็คะแนนของตัวนี้ผมให้ห้าเต็มห้าเลย เพราะว่าผมชอบที่ articulation ดูลำตัวก็สวยแล้วมันก็ก้างๆเหมือนในหนังด้วยแล้วเวลา pose เนี่ยฮะเดี๋ยวจะลอง pose ท่านี่ให้ดู เห็นไหมฮะ คือมันได้มันได้ไกลมากครับ ขาขามันไปห่างๆแล้วเท้าเท้านี่ทำให้ทรงตัวได้ คือไม่ว่าจะโพสท่ายังไงนี่ท่าประจำ spider-man นะ ก็ไม่ว่าจะโพสท่ายังไงมันมันได้หมดเลยครับ คือมันดีมาก ก็ถ้าใครเป็นแฟน spider-man แฟนอเวนเจอร์แฟนหนัง spider-man หรือว่าใครสะสมฟิกเกอร์เฉยๆ แล้วอยากได้ตัวที่มัน pose ได้ดีๆ ไปก็ไปซื้อแล้วถ้าเกิดใครมีลิซาร์ดแล้ว แต่ผมแนะนำว่าอย่าไปซื้อลิซาร์ดของลายหนังนะ เพราะมันห่วยห่วยมากๆ คือไอ้กัปตันอเมริกากับไอ้ฮอกอายที่ผมรีวิวไปก่อนกลับไปดูได้นะครับ ที่ผมว่าห่วยแล้วไอ้ลิซาร์ดมันห่วยกว่า อย่าไปซื้อ ถ้าเกิดจะซื้อซื้อของลาย Marvel Marvel Universe นะครับ จะดีกว่า ก็ตัวนี้ให้ห้าเต็มห้า ถือว่าเป็นฟิกเกอร์ที่ดีมากเพราะ articulation เยี่ยมติดตรงมือนิดนึง แล้วก็ตอนหน้าเดี๋ยวจะรีวิว Quicksilver แน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะให้เทียบขนาดของสองตัว นี่อันนี้มือยังมาเป็นแบบ lock on เลยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็น spider-man ชุดดำนะครับ ว่าจะเอาเวนอมมาด้วยแต่ว่าไม่เอา ก็ตัวสูงมากเลยนะ ตัวใหม่เนี่ย โอเคครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ผมอยากให้คอมเมนต์ คอมเมนต์อะไรก็ได้ ขอให้คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าใครดูใน Facebook ก็กดแชร์ แล้วก็กลับไปดูคลิปก่อนๆก็ได้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยขอบคุณครับ